ครับและก็อีกตอนหนึ่งนะครับก็เป็นเรื่อง เอ่อ ในเชิงของประวัติศาสตร์ เรื่องของ ศัพท์สำนวนนะครับนี่เป็นตอนคำว่าพระราชวังจันทน์นะครับพระราชวังจันทน์นั้นมีที่มาที่ไป อย่างไรสั้นๆเพื่อให้รู้ว่า สถานที่แห่งนี้มีประวัติศาสตร์แต่คำว่าวังจันทน์หรือการเรียกสถานที่แห่งนี้ว่าพระราชวังจันทน์มีอย่างไรเดี๋ยวเราดูสั้นๆง่ายๆนะครับสำหรับตรงนี้ ตามนะครับ คำว่าวังจันทน์และความหมาย ที่มาของคำเรียกพระราชวังจันทน์ที่ชาวเมืองชาวบ้านได้เรียกกันจนติดปากเสมอมา มีความหมายดังนี้ จากหลักฐานที่รายการจะนำเสนอวันนี้จากพระราชนิพนธ์สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเจ้าฟ้ากรมพระยานุสลานุวัติวงศ์ วังหน้าเป็นที่ประทับของพระมหาอุปราชแต่เก่าก่อนอยู่หน้าวังหลวงในพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขา เล่มหนึ่งว่า สมเด็จพระนเรศวรเสด็จลงมาประทับที่วังใหม่ พระยาโบราณธานินหรือพรเตชะคุป ได้สังเกตไว้ว่ามิใช่ที่อื่นคือวังจันทร์เกษมนั่นเอง สมเด็จพระนเรศวรได้สร้างขึ้นที่อยุธยา น่าจะสร้างในสมัยสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราชพระราชบิดา มีวังหน้าดูแลทิศตะวันออก วังหลวงรักษาพระนครด้านทิศเหนือ วังหลังรักษาพระนครด้านทิศตะวันตก รักษาจนมาบรรจบทางด้านใต้ ซึ่งบริเวณนั้นเป็นที่น้ำลึกสามารถใช้เรือกำปั่นรบป้องกันได้ถนัด พระราชวังที่พิษณุโลกนั้นเรียกว่าวังจันทน์เพราะในสมัยกรุงเก่าอยุธยาเชื่อว่าเอามาจาก คำว่า วังจันทร์เกษมที่ประทับเดิมของพระนเรศวรนั่นเอง และนำมาเรียกพระราชวังบวรสถานในสมัยสมเด็จพระนารายณ์ วังหมายความว่าเป็นบ้านของเจ้าทั้งบริเวณตลอดรั้วเขตเป็นมูลของคำว่ารั้ววัง ส่วนจันทร์หมายความว่าคฤหะที่เจ้าอยู่ตำหนักจันทร์หรือเรือนจันทร์ วังจันทร์น่ามาจากคำว่า วังตำหนักจันทร์ วังจันทน์ที่เมืองพิษณุโลกน่าจะเป็นพระราชวังมาแต่ก่อก่อนสุโขทัยต่อมาลดศักดาลงเป็นวังของเจ้านาย ซึ่งมีเจ้านายมาครอง จึงเรียกว่าวังจันทน์ สมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชครองเมืองพิษณุโลกเรียกว่าวังจันทน์ เมื่อเสด็จไปประทับที่อยุธยาเรียกวังใหม่ว่าวังใหม่ แต่คนอพยพไปจากพิษณุโลกหรือคนเหนือหรือคนที่อยู่ทางเหนือของอยุธยาจะเรียกว่าคนเหนือ เรียกสถานที่วังใหม่ของพระนเรศวรว่าวังจันทน์เหมือนที่เคยประทับณที่เมืองพิษณุโลก สมัยอยุธยาตอนปลายจึงเรียกว่าวังหน้า คำว่าจันทร์จึงระงับไปจนถึงสมัยธนบุรี หรือกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น จึงกลับมาเรียกวังจันทน์อีก จากลายพระหัตถ์สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ส่วนลายพระหัตถ์สมเด็จกรมพระยาศรานุวัติวงศ์ จันทร์ วิมานจันทร์ วังจันทร์ ตำหนักจันทร์ นั่นดีนัก คำว่าเรือนจันทร์ ตำหนักจันทร์ วิมานจันทร์ คิดว่าเป็นจันทร์ ไม่ใช่จันทร์รอเรือกลัน เป็นจันทนะ จากต้นไม้ นำมาปลูก เรือนด้วยไม้จันทร์ มีคำว่าเรือนจันทน์ หรือวิมานจันทร์เป็นพยานอยู่ ส่วนคำว่าเวียงคิดว่าเป็นอันเดียวกับคำว่าวังนั่นเอง เราเรียกเวียงเป็นว่าเมือง กลัวจะเข้าใจผิดเห็นเสียงและอักษรไกลกันมาก หมายความว่าคำว่าเมืองกับคำว่าเวียงเป็นคำคนละอย่างกัน คำว่าเวียงกับคำว่าวังนั้นน่าจะเป็นใกล้เคียงกันมากกว่า สรุปจากเหตุผลเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินที่ทรงบันทึกและค้นคว้าหาหลักฐาน เชื่อได้ว่าวังพระนเรศวรเดิมชื่อวังจันทน์ และนี่คือความภาคภูมิใจอย่างมากขนาดที่เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินได้ทรงให้ความสำคัญต่อประวัติศาสตร์ชาติไทย ต่อประวัติศาสตร์ของพิษณุโลก ซึ่งเป็นที่พระราชสมภพของสมเด็จพระนเรศวร และนี่คือความภาคภูมิใจและสรุปของคำว่าวังจันทน์ที่มาจากประวัติศาสตร์ เอกสารที่บันทึกค้นคว้าอย่างถ้วนถี่ของเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน คำว่าวังจันทน์ นั่นแหละความเป็นมาของเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินประวัติศาสตร์ เรื่องราวสถานที่ของสมเด็จพระนเรศวร ซึ่งมีการเขียนเป็นแง่มุมในเชิงของการศึกษาหวนคิด ซึ่งในอดีตนั้นไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าวังจันทน์นั้นเป็นต้นจันทน์หรือไม้จันทน์แต่ด้วยหลักและเหตุผลความเฉียบฉลาดของเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินนะครับที่เล่าเรื่องราวตอบโต้กันมาจนปัจจุบันเราจึงเรียกที่ว่าพระราชวังจันทน์ สถานที่เกิดและสถานที่ที่ยิ่งใหญ่พิษณุโลก